สวัสดีครับผม Master Best อาจารย์เบสท์ ทิณกรเจรจาปรีดีนะครับ สำหรับองค์ตัวแทนเสริมดวงมงคลนะครับ อันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่เราจะได้ทำการเสริมดวงอย่างที่บอกไปนะครับว่าเราสามารถที่จะฝากดวงอยู่กับองค์พระพิฆเนศได้นะครับ อีกหนึ่งวิชาที่ผมได้ร่ำเรียนมานะครับ อันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะผมจะนำดวงนี้เพียง 350 ท่าน หรือ 350 ดวงเท่านั้นนะครับ ที่จะไปฝากให้เป็นดวงแห่งความมหามงคล อยู่กับองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีที่เป็นองค์ประธานที่กรุงเทพครับ อันนี้คือเป็นรูปแบบขององค์ตัวแทนนะครับ ซึ่งองค์ตัวแทนนี้เนี่ยก็จะมีชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็เป็นวันเดือนปีเกิดของผู้ศรัทธา องค์ตัวแทนก็หมายถึงว่าองค์นี้เหมือนเป็นองค์ของผู้ศรัทธาหนึ่งท่าน ที่จะไปบรรจุอยู่ใต้ฐาน อันนี้ผมยกตัวอย่าง ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่พิฆเนศวรเทวาลัยเชียงใหม่นะครับ อย่างองค์นี้นะครับก็จะเป็นองค์ประธานของทางเทวาลัยที่เชียงใหม่ ตอนนี้นะครับองค์ประธานที่กรุงเทพเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับ ตั้งอยู่แต่ว่ายังไม่ทำพิธีเทวาภิเษกยังไม่ได้ทำการเชื่อมของฐานและก็องค์ให้เชื่อมติดกันนะครับ องค์นี้เนี่ยก็จะไปอยู่ด้านในนะครับ อยู่ภายใต้องค์เลย เปรียบเสมือนว่าอยู่ในมวลหนึ่งขององค์พระพิฆเนศที่พิฆเนศวรเทวาลัยกรุงเทพนะครับ กับพระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีนั่นเองครับ และผู้ศรัทธานะครับที่ได้ทำการฝากดวงนะครับ ก็จะได้รับผ้ายันพระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีนะครับ ขนาด A4 ก็จะเข้าพิธีในวันเทวาภิเษกเช่นกันคือวันที่ 29 เมษายนนะครับ ถือเป็นพิธีเปิดพิฆเนศวรเทวาลัยกรุงเทพ ก็จะจัดส่งยันนี้นะครับ ไปให้กับผู้ที่ได้ฝากดวงกับองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีครับผม และสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ต้องรีบหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตอนที่ผมถ่ายทำคลิปเนี่ยก็เหลือประมาณไม่ถึงครึ่งแล้วนะครับวิธีการก็คือสามารถติดต่อไปที่แอดมินในเพจของพิฆเนศวรเทวาลัยกรุงเทพหรือว่าเชียงใหม่หรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลมาส่วนวิธีการของผมนะครับผมก็จะนำองค์นี้นำมาเขียนชื่ออันนี้ของ ตัวอย่างอันนี้ของทีมงานนะครับนำมาเขียนชื่อแบบนี้ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ ส่วนเรื่องของชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดรูปขององค์นี้ที่เป็นองค์ตัวแทนจะมีการส่งตรงนะครับไม่มีการโพสต์หน้าเพจแต่อย่างใดส่งรูปที่มีการเขียนด้วยลายมือของผมเองและการใส่มนตราในตอนเขียนเนี่ยรูปนี้จะส่งไปช่องทางที่ผู้ศรัทธาได้ติดต่อมานั่นเองนะครับและถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ผู้ศรัทธาแห่งองค์พระพิฆเนศจะได้ฝากดวงอยู่กับองค์ประธานที่เป็นพิฆเนศวรเทวาลัยกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาที่สนใจที่อยากจะร่วมบุญฝากดวงครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการต่อยอดบุญเพราะรายได้ทั้งหมดเราจะนำไปจัดสร้างอุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐีจังหวัดชัยภูมิและพิธีเทวาภิเษกจะมีขึ้นในวันที่ 29 เมษายนในปี 2023 นี้นะครับผม Master Best อาจารย์เบสท์ ทิณกร เจรจาปรีดีสวัสดีครับ